ก่อน
ก่อน
นั่ง ดีมาก พร้อมนะคะหายใจเข้าลึกๆ
โอ้
โอเค มือ
ตั้งแต่รู้ไหมว่านาลีได้ค่ะ
นาลีค่ะ ถ้านาลีจะคุยคุณจะให้ลงมาคุย ลงมาคุยหรือว่าจะทำกับเพื่อนคะ โอเคปะมือจับผ้าระดับหู ทิ้งก้นลงไปด้านหลัง แขนตรง เหยียดขาด้านซ้ายขึ้นตรง ขาขวาเหยียบผ้า แล้วดึงตัวขึ้นมานั่ง เก่งมาก พร้อมนะ สไลด์มือขึ้นจับผ้าสูงสุดแขนแล้วดึงตัวขึ้นยืน เยี่ยมมาก โอเค มา จับผ้าไว้นะคะ ขาทั้งสองข้างเหยียบผ้า พร้อมนะคะ เราจะเตะมือจับผ้าระดับหู เตะขาขวามาด้านหน้า ไปด้านข้างล็อกแล้วเหยียบผ้า ดีค่ะ อีกข้างหนึ่งล็อกแล้วเหยียบผ้าเหมือนกัน พร้อมนะ จับผ้าสูง จ้ำแล้วอ้าขาเยอะๆ เท่าที่ตัวเองไหวอีก ระวังผ้านะ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วระวังผ้าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่พุทธ ไป อัพขึ้น สูงอีก กว้างอีกไหวไหม กว้างอีกไหวไหม ดี โอเค
ตาพูดแล้ว
ไปต่อหายใจเข้าลึกๆ ทุกคนได้แล้ว
หล่น
หายใจเข้าลึกๆ
รั่ว
ใจเย็นๆ บ่ายพี่พุทธมาอีกที ค่อยๆ ค่อยๆ ดี แค่นั้น ค่อยๆ งอเข่า ด้านซ้ายลงไป งอเข่าซ้าย ดีมาก มือซ้ายจับสูงไว้นะ ปลายขวาออก 1 2 3 ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายคือด้านนี้ ดูเพื่อน ไป และด้านขวาพี่ปุณดี 1 2 นาฬิย่ออีกไหวไหม 3 4 เก่งมาก จับผ้าสูง และสไลด์ขาลง เก่งมาก ยังไม่ถอดขาออกนะคะ สไลด์ขาลงขาชิด พร้อมจับผ้าให้สูงสุดแขน เวลาไหลค่อยๆไหลลงนะ สอดศอก แอนหลังเงยข้างมา ดี ค่อยๆลูก 1 2 เข่าตรง 3 พร้อมดึงขึ้น อัพ ขึ้น ขึ้น เก่งมาก แล้วปลดขาออกค่ะ ค่อยๆย่อเข่านั่งลง เยี่ยม
ฝันมา
ดี